สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะคะคือดีใจมาก
กับรายการโตไปไม่เทยอุ๊ยคิดถึงคุณแม่จังเลยค่ะ
ทำไมมัน มือทำไมไม่
อ๋อกลัวติดไงแม่กลัวโควิดนิดนึงอะไรอย่างงี้เราจะไม่
ก็ที่เราหายไปก็เพราะ
แม่ติดโควิดนั่นเอง
โควิดมาแต่งานฉันเต็มเลย
มันอีกแล้วแต่วันนี้นะคะเราก็เป็นพิธีกรแบบสองคน
ใช่ไม่รู้ว่าอีกท่านหนึ่งไปที่ไหนนะคะแล้วเราก็ไม่อยากรอแล้วนะคะแต่ว่าเรามีช่วงใหม่นะคะมานำเสนอทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ช่วงอะไรคะคุณแม่คะ
สานฝันให้เทยค่ะนั่นก็คือการที่เราจะเอาน้องๆทางบ้านนะคะมาจับสานฝัน
สานฝันในสิ่งที่อยากเป็นอยากแต่งเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะมาสานฝันให้กับน้องๆซึ่งดูชุดวันนี้ของพวกเราแล้วเนี่ยบอกได้ไหมคะว่าธีมอะไรคะคุณแม่
ใช่ แน่นอนค่ะในเมื่อรัฐบาลเขาจะเปิดให้หยุดนะคะชดเชยสงกรานต์
ใครคะรัฐบาลคือใคร
เอาแค่รัฐบาลพอเอาแค่รัฐบาลพออ่ะนะคะเขาก็จะหยุดให้เรานะคะวันที่4ถึงวันที่9เราก็จะมาทำการ
โอเค
make over อาจารย์ เอาไว้แล้วเราจะปล่อยให้มันผ่านไปได้ยังไงล่ะคะเราก็ต้องจับน้องมาสานฝันวันนี้นะคะให้มาเป็นนางสงกรานต์ค่ะ
ค่ะเราไปพบกับแขกรับเชิญของเราวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเลยค่ะแนะนำตัวให้กับเหล่าชาวเทยหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิวตันค่ะนันทพันธ์งามทองค่ะ เป็นนักศึกษาอยู่ค่ะตอนนี้
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ไหนคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
อ๋อวันนี้น้องเขียนมาว่า
อยากเป็นนางสงกรานต์อะทำไมถึง่มีแรงจูงใจที่อยากจะเป็นนางสงกรานต์คะ
ใช
ก็เหมือนกระเทยคนนึงก็อยากจะเป็นนางสงกรานต์สักครั้ง เพราะว่าปกติจะเป็นผู้หญิงที่ได้แต่งนางสงกรานต์นางนพมาศอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยอยากจะลองแต่งนางสงกรานต์สักครั้ง
ยินดีค่ะยินดีเลยค่ะ
เพราะว่าการเป็นนางสงกรานต์มันไม่ใช่ง่ายไงมันต้องผ่านการคัดเลือกมันต้องผ่านการแห่ขบวนเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องเลือกคนที่สวยมากๆ
พร้อมหรือยังคะ
เอาแล้ว
อ่ะพร้อม
อะไรชะนีมีอะไรชะนีมีอะไรหยุดจะหยุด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 ก่อน
สารแนเป็นชนียสารแนเรื่องของกระเทยหรือจะเป็นกระเทย
เรียกพี่อยู่ก็ดีแล้วเงียบเงียบเราฟังหลับตาให้สนิทไม่ต้องคิดถึงคนข้างหลังหิวอะไรเข้าฝันบอกโอเคตายไปแล้วหนึ่งหล่อนโอเคฉันไม่ด่าเขาเป็นทิฟฟานี่มีมงฉันด่าไม่ได้หล่อนล่ะมันเป็นนางงามตกรอบเพราะว่าหล่อนไม่มี professional หรือไม่มีกูรูให้คำแนะนำหล่อนเงียบหล่อนไม่มีสิทธิ์
ขอโทษนะคะพี่เนยคะหนูขอคำหนึ่งประโยคที่ทำให้พี่เวทุกโมง
เวทุกมง มงทุกเว เวทุกมงหรือมงทุกเวลูกเนี่ยเห็นไหมคนถามเข้าใจผิดเอาง่ายๆเลยนะเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนให้หนูเป็นนางสงกรานต์ที่มงทุกเวเราสองคนสอนแล้วกันเนาะอีกคนนึงเฉยๆพอ
ไปสิรออะไรอะถอย
เอาละค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะช่างแต่งหน้าทำผมของเราวันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวให้กับชาวเทยให้รู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนัทครับนัททีวีเมคอัพครับ
ครับสวัสดีครับแฟมครับช่างทำผมนวดฟูครับ
ก็วันนี้จะมาสานฝันให้กับน้องนะคะก็ฝากนางงามในค่ายของหนูด้วยนะคะถ้ามันไม่ดีก็ตบได้เลยค่ะอนุญาตค่ะ
ได้ ได้ น้องคนนี้ใช่ไหมฮะ
คนนี้ค่ะอุ้ยป้าหลบ
เอ้ย
อ่ะนั่งสิรออะไร
อ่า
งานเริ่ม5 โมงกูไปไม่ทันอีก
อย่าชด
ฝากด้วยนะคะ
กระชากเลย
ได้ได้เลย
ปากนี่ชมพูหวานๆเลยนะผมก็กล้าให้มันรวยๆนะ
ได้เลย
ได้
ไปค่ะ
แล้วยิ้มด้วยนั่งแต่งหน้ารู้ป่ะ
อย่าให้ตกรู้นะว่าตกรอบนะโดนแน่นะนี่คือมือวางอันดับหนึ่งของการวีนมันเป็น acting นะลูกปกติพี่เป็นคนเรียบร้อย เราก็ส่งน้องนะให้ช่างแต่งหน้ากับช่างทำผมเนี่ยสานฝันให้น้องเรียบร้อยแล้วในการเป็นนางงาม
อืม
เราก็มาเล่าประสบการณ์กันดีกว่าว่าสำหรับการประกวดนางงามเดินสายเนี่ยเป็นยังไงอย่างตัว
อ่า
S1 เองน้อยมากที่จะบอกว่าไปเดินสายอะไรเงี้ยก็เคยประกวดอยู่แบบ 2-3 เวทีแต่ก็ยังแบบไม่เคยเป็นแบบว่านางสงกรานต์เลยอะตัวพี่เนิร์ดเองอะคะ
อืม
จากนี้ประกวดมาตั้งแต่ประมาณอายุ15 14 15เลยตอนนั้นก็ประกวดเป็นพันๆเวทีได้แล้วก็เคยประกวดทั้งนางนพมาศนางสงกรานต์อะไรอย่างงี้ประกวดหมดเลยค่ะ
ชอบประกวดขนาดนั้นเลยเหรอ
ชอบมากเพราะว่าจริงๆแล้วแบบว่าพอมาประกวดปุ๊บเหมือนมันได้เจอตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเวลาประกวดก็จะรู้สึกมีความสุขมากๆทุกครั้ง
เออ เอาตรงๆป่ะนี่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะนี่ก็เคยขึ้นประกวดงานวัดสงกรานต์เนี่ยแหละเหมือนเขาประกวดสาวประเภทสองด้วยความที่แม่เราอ่ะเป็นคนที่มีชื่อเสียงละแวกนั้นแล้วคนแถวบ้านเขาก็บอกว่าเอาสิส่งลูกสาวสิขึ้นไปประกวดกับเขา
แล้วเป็นไงแม่
กูจะจำจนวันตายเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะแค่ยืนเฉยๆอ่ะเกือบ2 ชั่วโมงแล้วต้องยิ้ม2 ชั่วโมงมันไม่ใช่อ่ะคือมันแบบมันเกร็งมันเหนื่อยชุดมันร้อนมันอบแมงต่อยเต็มหน้า เยอะ
ประกวดงานวัดอะไรวะ
ห้าม ก็งานวัดไง
แมงต่อย
ก็ไฟมันเป็นแบบส่องเข้ามาที่หน้าแล้วเราไม่
แล้วถามอย่างหนึ่งผู้เข้าประกวดคนอื่นเนี่ยมีแมลงตอมไหมหรือมีแค่แม่คนเดียว
ทีมงานหยุดเสียงด้วยค่ะทีมงานหยุดด้วยค่ะเมื่อยแล้วก็แมลงตอมหน้าตอมฟันไปหมด
ฟันด้วยเหรอ
เราไม่รู้ว่านางงามเขายิ้มยังไงมึงนึกออกป่ะอีข้างๆก็ไม่บอกไม่ตอบไม่เหี้ยอะไรกูเลยหยิ่งมากกูก็ต้อง แล้วก็หันมายิ้ม แกต้องก็ต้องก็ แล้วมายิ้มอย่างเงี้ยคือมันแบบมันน่ารำคาญมันอึดอัดคือยากอะการที่เป็นนางงามเดินสายอะเวทีเน่าๆเลยอะแบบเน่าเลยอะที่ไปประกวดมาเป็นยังไงอะ
ก็เป็นเวทีที่ฝนตกแล้วก็พื้นเนี่ยจะเป็นโคลนหมดเลยแต่ด้วยความที่เป็นนางงามจะต้องใส่รองเท้าที่สูงมากประมาณ9นิ้ว
เออ
แล้วเราจะต้องย่ำโคลน
9 นิ้วคือ
คือรองเท้า
รองเท้าแม่
อ๋อ
นี่ไงจะเข้าเรื่องนี้ตลอดเลยแล้วคือเราต้องขึ้นบันได
เออ
บันไดก็จะเป็นแบบบันไดแค่นี้คือเราต้องไต่บันไดขึ้นไปกว่าจะถึงข้างบนน่ะเพื่อให้ถึงแล้วก็ขึ้นไปเดินต้องเก่งมากๆในการที่จะเป็นนางงามในแต่ละค่ำคืนหนึ่ง
เออ อืม นี่ประกวดก็เหมือนกัน มันเป็นแผ่นกระดานอะแล้วเอามาวางเรียงๆกัน คือมันเดินไม่ได้ คือมันต้องฝึกเดิน หรือว่ามันต้องฝึกสังเกตเท้า แล้วก็คือถ้าเราก้มไปมองอะมันก็ไม่สง่า
จะเป็นนางงามที่ดีขั้นแรกเลยต้องมีพี่เลี้ยงเพราะว่าพี่เลี้ยงเนี่ยจะเป็นคนที่สอนปลูกฝังให้เราเก่งในทุกๆด้านเขาจะช่วยเหลือในเราในเรื่องของการแต่งหน้าการทำผมชุดคือเรามองตัวเองอ่ะเรามองเราก็จะเข้าข้างตัวเองเหมือนพี่ปิงอ่ะเวลาใส่ชุดอะไรพี่ปิงก็จะเข้าข้างตัวเองว่าตัวเองสวยซึ่งบางครั้งอ่ะภาพที่เห็นมันไม่ได้เป็นเหมือนที่พี่ปิงคิด
เออ อ่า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  ไม่ กูไม่เหมาะกับเวทีนางงามกูเหมาะกับนู่น
อะไร
ลุมพินี
เอ้ย อีโนตอีโนตอีโนตอีกแล้วนะอีโนตอีกแล้วนะ
แต่ถ้าเกิดว่าให้พี่เลี้ยงดูพี่เลี้ยงเขาจะดูออกว่าโอเคเราควรแต่งแบบนี้เราควรใส่แบบนี้ขอเล่าแบบนึงมีเวทีหนึ่งด้วยความที่เราหน้าเป็นสมัยใหม่เราก็จะไม่ใช่คนหน้าที่เดินสายจ๋า
เออ
เราจะหน้ามีความเป็นลูกครึ่งแล้วเวทีเนี้ยเขาจะเอาคนที่ประกวดอะเป็นนางงามที่ตีฟาร่าสวยแต่ดวงมันเหมือนจะวันเนี้ยจะเป็นดวงของเราเราก็เลยเดินไปตักขนมจีนตักขนมจีนแล้วด้วยความที่กลัวพี่เลี้ยงหิวก็เลยตักขนมจีนมา2จานเสร็จแล้วเราก็เดินด้วยส้นสูงอะ9นิ้วพอเดินไปล้มโครม
เออ 9 นิ้วนี่คืออะไรอีก
ส้นสูง
อ๋อ
นี่ไงจะเข้าเรื่องนี้ตลอดเลยหนูก็เดินปุ๊บหนูก็ล้มปึ้งขนมจีนคว่ำใส่ตัวหนูหมดเลยหัวเข่าก็แทกไปกับพื้นเลือดก็อาบแล้วด้วยความที่แบบกลัวพี่เลี้ยงวีนก็เลยต้องลุกขึ้นมาทำเหมือนไม่เจ็บแล้วก็นั่งแบบอุ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยแต่ด้วยความกลัวพี่เลี้ยงวีนด้วยความแบบเหมือนแบบโชคดีกรรมการอะประธานกรรมการของวันนั้นอะ
อ่าอ่าอ่า
ดันมาเห็นตอนที่เราล้มแล้วพอเราเดินขึ้นไปปุ๊บเรายิ้มแล้วเราก็เดินทำทุกรอบแบบอย่างเต็มที่แล้วด้วยความที่เขาเห็นว่าเราล้มแล้วอะเหมือนแบบเป็นคะแนนสงสารวันนั้นก็เลยแบบได้ที่หนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าล้มดวงดีล้มให้กรรมการเห็น
เออ
เดี๋ยวก้าวแรกล้มเลยนะล้มเลยนะ
ยิ้มด้วยยิ้มเดี๋ยวกรรมการเขาเดินมาเห็นหนู
ว่า เวลาเราไปประกวดเนี่ยเราจะต้องขอเลยขอเลยค่ะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วสากลโลกที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและทั่วสากลโลกนี้จงประทานพรให้กั้บลูกเราต้องขอแบบละเอียดเราต้องขอเลยว่าขอให้เข้ารอบทุกรอบคำถามที่จับมาก็ขอให้เป็นคำถามที่ง่ายสามารถเข้าไดอะล็อกที่เตรียมมาได้ต้องเป็นถึงขั้นนี้เลย
อืม โอ โห ยากจังวะ อ๋อ
เราจะต้องบอกว่าการแต่งหน้าของนางงามเนี่ยจะไม่เหมือนกับแต่งหน้าแบบเจ้าสาวหรือแบบอื่นเลย เพราะหน้าจะต้องมีความลงที่หนากว่าการแต่งหน้าอย่างอื่น เพราะหน้าจะต้องนวลเป็นดวงจันทร์มีเท่าไหร่ต้องกดนะคะเพราะว่าสังขยาจะมาถามหานางงามไม่ได้เด็ดขาด
เรื่องของเรื่องที่ประกวดรอบนั้นนะที่วัดแถวบ้านนะคือไม่มีพี่เลี้ยงเลยแต่งแค่รอบเดียวก็คือแต่งจากที่ร้านนั่นแหละแล้วแต่งออกมาเป็นไงรู้ปะตาดำดำไปหมดเลยอะ
แล้วใครแต่งหน้าให้แม่ ทำไมการแต่งหน้านางงามมันต้องแบบว่าลงบล็อกดำคะ
มันเป็นบนเวทีครับไฟมันเป็นไฟ on stage ด้วยความที่แบบไฟสี่ส้มหรืออะไรอย่างเงี้ยดูข้างล่างอะ
ใช
ไฟแรงมาก
อาจจะดูแบบหุ้ยทำไมแต่งหน้าจัดจังแต่พอขึ้นเวทีไปอ่ะมันจะหวานละมุนเลยแบบ
มันจะหายหมดเลย
อย่างเยมอนผิวแบบนี้ขึ้นไปก็ต้องพอกแบบอันนี้เลยใช่ไหม
ชอบ ใช
ใช่
่
เวทีใหญ่เนี่ยจะมีความอินเตอร์ แต่เวทีงานวัดเนี่ย
อ่าฮะ
ความชอบของคณะกรรมการเนี่ย จะชอบคนผิวขาว
อ่า
จะชอบคนแบบหน้านวลๆคนคิ้วโก่ง หน้าหวานยิ้มชัด
เหมือน
พอเวลาแต่งนางงามมาก็จะต้องให้เป็น feel นี้อะไรแบบนี้
อืม
แล้วทำไมคิ้วต้องโก่งเป็นคันศรคะ
เพราะว่ามันจะเปิดช่วงตาเพราะ
อืม
นางงามก็คือโฟกัสที่ดวงตากับรอยยิ้ม
ยิ้มให้หวานตาให้คม
การที่จะแต่งหน้าแต่งตัวให้มันเป็นแบบตรงแต่ละเวทีอ่ะคือมันก็ต้องแบบรายละเอียดนิดนึงแตกต่างกัน
แล้วพี่ถามน้องนิดนึงว่าเคยประกวดไหมคะ
มีใครเป็นไอดอลในการประกวดคะ ตอบดีๆค่ะได้เลยค่ะ
พูดได้ค่ะ
PS1
เออ อยู่เป็นก็เย็นใจ
ไม่กลัวอีเนิร์ดเมื่อกี้เลยเหรอเพราะการวงการวีนไม่มีสะเทือนเลยเหรอ
แม่น้องเขารู้ว่ามันเป็นการแสดง
กุตะเหล
มันเป็น acting นะลูกปกติพี่เป็นคนเรียบร้อยอ่ะพี่ถามจริง3คนเดินมาหนูกลัวใคร อ้าว หนูไม่ได้ให้น้องเขาตอบแล้วเนี่ย
เซ็กซี่ขนาดนี้จะมากลัวอะไรนี่อ่ะอีเนิร์ดอีเนิร์ดอีเนิร์ดอีกแล้วนะอีเนิร์ดอีกแล้วนะอันนี้เราก็มาถามเรื่องการทำผมใช่ไหมเมื่อกี้ทำไมช่างทำผมควยใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่ แม่คอยถามว่าโบ
ไม่ใช่ถามเรื่องผม
อ่ะอ๋อทำไมต้องทำเป็นทรงแบบอย่างนี้ด้วยอะคะ
ก็ถ้าเป็นชุดไทยก็เขาจะเรียกว่าทรงเก้าทุย
ก้าวทุย
ใช่มันก็ว่ามันจะทำให้รูปทรงของกะโหลกนางงามดูสวยขึ้น
อ๋อ
ไม่ใช่แบบว่าล้มแล้วแบบว่ามีหมอนรองรับไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เพราะว่าผู้หญิงอ่ะจะกลมผู้ชายจะเหลี่ยม ถ้าเราทำผมผู้หญิงให้ดูเป็นกลมเราจะมีความเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้นใช่แล้วสิ่งสำคัญของนางงามต่อมานะคะขาดไม่ได้เลยคือการแนะนำตัวแนะนำตัวยังไงให้คณะกรรมการจดจำและเป็นที่ประทับใจ
อืม อ่า
เพราะเราต้องสร้าง first impression ให้กับคณะกรรมการ จะทำให้คณะกรรมการเนี่ยจดจำเราตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแนะนำตัวให้ดูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 รักษมิกาเสถียรบุญ อายุ 24 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเนิร์ดด้วยนะคะ สุดท้ายนี้น้องเนิร์ดขอฝากเอาไว้ว่า ชายได้หญิงคือยอดชาย ชายได้ชายคือยอดมนุษย์ แต่ชายได้ตุ๊ดคือยอดมนุษย์อุลตร้าแมน ขอบคุณค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการประกวดเดินสาย เพราะว่าเราจะต้องการให้ทุกคนเนี่ยปรบมือให้เราเพื่อคณะกรรมการเนี่ยรู้สึกว่าโอเค คนนี้มี first impression หรือมีภาพประทับใจแรกให้เขามองเห็นเราอะไรอย่างนี้ใช่
ชาวบ้าน ถ้าขึ้นไปแบบสวัสดีครับ
อ่ะพี่ปิงลองแนะนำตัวสิ
อ่ะ
ขอเสียงหวานๆเลยแม่หวานๆ
ขอเสียงหวานๆแบบแอปนีตีลังกาไม่โป๊ะ
อันนี้คือแอปนี้นะ
เออ
สวัสดีค่ะ
โป๊ะโป๊ะ
กรรมการไม่เอาเหมือนแท็บแล้วแบบเจ็บอ่ะแบบ
อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
เดินไม่ได้เอาใหม่
สวัสดีค่ะ ก็ไม่ได้อยากก็พูดเสียงอย่างเงี้ย
ลองเสียงธรรมชาติค่ะแม่
อ่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อลาพิมพีอายุ25 ปีแล้ว ไม่ได้เหรออย่างเงี้ย
เราขอข้ามไปเลยแล้วกันนะคะเรื่องนี้
ที่สำคัญคือการแนะนำตัวและ
แนะนำตัว
ดังนั้นพอเข้ารอบเนี่ยการตอบคำถามก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
ใช่เราจะสามารถกินใจหรือชนะใจกรรมการเนี่ยอยู่ที่การตอบคำถามดังนั้นเราจะมี pattern ของการตอบคำถามของการประกวดเนี่ยหลายๆอย่างก็คือโยงเข้าเกี่ยวกับความดีเกี่ยวกับการรักในหลวงหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเตรียมไปหรือคำขวัญ
อือฮึ เออเออเออ
แล้วตอนนั้นแม่ได้ตอบคำถามไหมคะตอนเข้ารอบ
อ๋อฝากไว้ด้วยนะคะลิ้นเอวข้อมือไวลิ้นไฟเอวสปริงปิงลี่ค่ะปิงลี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ตกรอบ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำตัวที่เป็น first impression ให้กรรมการประทับใจนะจริงๆอันนี้ได้ถือว่าผ่าน
เรามาฟังทริคของพี่เนิร์ดกันแล้วเนี่ยให้ลูกสาวของเราได้ทำสมาธิเนาะได้แต่งหน้าให้นางแบบทำจิตใจให้ดีถ้าขึ้นเวทีวันนี้มึงไม่ได้มงนะไม่ต้องมาเลยนะกลับไปเลยนะ
อืม เกิด ฟาดด้วยกระเป๋านะ
ค่ายบิงลี่เหรอ
ใช่สอกระดุมทอง
ค่ายนางงามไม่ใช่ค่ายมวย
ให้นางแบบพักแต่งหน้าไปเลยค่ะ
เออ
ยังไงฝากลูกสาวด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ให้สวยนะไม่สวยช่างก็โดน
โดนตบควยจนตาย
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
บัว
บัว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนางงามในวันนี้ถามความรู้สึกก่อนค่ะว่าวันนี้ได้เห็นตัวเองแล้วรู้สึกแบบปลื้มปริ่มไหมคะว่าแบบฉันได้เป็นนางงามแล้วปลื้มมากค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ลุคนางงามเดินสาย ชอบไหมชอบไหมสำหรับลุคนี้
ชอบค่ะ
มั่นใจแค่ไหนถ้าสมมติว่าไปประกวดวันนี้
หนูก็ไม่กล้าพูดแล้วค่ะ รู้จักถ่อมตนนะ ก็วันนี้ขอบคุณนะคะหน้าสวยๆนะคะจาก
นัทที่บีเมคอัพครับ
และผมสวยๆจาก
ผมสวยๆจาก
แฟมช่างทำผมนอตฟูครับ
และชุดสวยๆจาก Cutting House นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้คือสนุกมากๆแล้วก็ได้เคล็ดลับนางงามนะคะจากพี่เนิร์ดไปเยอะมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณช่างทำผมและช่างแต่งหน้าด้วยนะคะที่มาแปลงโฉมนะคะมาสานฝันให้กับน้องคนสวยของเรานะคะก็วันนี้ขอบคุณไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Casting House นะคะ ใช่แล้ว ค่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันยังไม่สมบูรณ์แบบถ้าน้องยังไม่ได้แนะนำตัวต้องให้แนะน้องแนะนำตัวให้ฟังก่อน
เอาเหรอคะ
อ่ะ
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข1นภัสรางามพร้อม ก่อนจากไปน้องนิวตันขอฝากไว้ว่า
มีเงินเป็นแสนเป็นล้าน
ก่อนจากไป มีเงินเป็นแสนเป็นล้าน ก็ไม่เท่ามีลูกหลานเป็นกระเทยค่ะ
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะสัปดาห์หน้าว่าเราจะสานฝันให้กับน้องคนไหนนะคะไว้เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
บ๊ายบาย